Å spille sjef หมายถึงคนที่ชอบสั่งคนอื่น ทำตัวเป็นหัวหน้าทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเอง ไปดูตัวอย่างกันค่ะ Han liker å spille sjef hver gang vi jobber i gruppe, selv om han egentlig ikke har noen ekstra ansvar. เขาชอบทำตัวเป็นหัวหน้าทุกครั้งที่เราทำงานกลุ่ม ทั้งที่จริงๆ แล้วเขาไม่ได้มีหน้าที่พิเศษอะไรเลย Hun prøver alltid å spille sjef fordi hun vil at alt skal gjøres på hennes måte. เธอมักจะทำตัวเป็นหัวหน้าเพราะอยากให้ทุกอย่างทำตามแบบที่เธอต้องการ Når noen prøver å spille sjef hele tiden, blir det vanskelig å samarbeide. เมื่อมีใครบางคนชอบทำตัวเป็นหัวหน้าตลอดเวลา มันทำให้การทำงานร่วมกันยากขึ้น Det er forskjell på å ta ansvar og å spille sjef. Det ene handler om ledelse, og det andre om kontroll. การรับผิดชอบกับการทำตัวเป็นหัวหน้าไม่เหมือนกัน อย่างแรกคือภาวะผู้นำ ส่วนอีกอย่างคือการอยากควบคุม Hvis du hele tiden spiller sjef, mister folk respekten og slutter å høre på deg. ถ้าคุณชอบยกตนเป็นหัวหน้าตลอด คนจะหมดความเคารพและไม่ฟังคุณอีกต่อไป คำนี้เราสามารถพูดขำๆกับเพื่อนร่วมงานหรือคนรู้จักได้ เช่น Oi, du spiller sjef i dag, ser jeg. โอ้ วันนี้ทำตัวเป็นหัวหน้านะเรา ขอบคุณที่ติดตามค่ะ